สวัสดีค่ะ ลองทำแกงส้ม ใส่ ราบาระเบิด ดูซิว่ามันจะเปรี้ยวแทนมะขามได้ไหม ตอนนี้กำลังเคี่ยวอยู่ พริกแกงส้มตำเองนะคะ เครื่องปรุงพริกแกงส้มก็ไม่มีอะไรมาก มีกระชาย มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริก ใส่แม่นาใส่ตะไคร้นิดนึง โขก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 ละเอียดใส่กะปิลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาปลากระป๋อง ใช้ปลากระป๋องนะคะ โขลกไปกับพริกแกง สีมันก็เลยแดงขนาดนี้ค่ะ แล้วแม่นาก็ไปตัด ระบ้าระเบมา มาลองใส่ดูเขาบอกว่ามันแทนความเปรี้ยว ความเปรี้ยวมันแทนไอ้นี่ได้ แกะชิมดูแล้ว ไม่น่าจะใช่ แต่เราลองเคี่ยวดูอีก แต่แม่นาก็ใส่มะขามลงไปนิดนึง รอเคี่ยวให้เปรี้ยว แม่นาก็จะใส่ผัก ที่เพื่อนให้มา นี่ไงที่บอกว่าจะแกงส้มผักที่เพื่อนให้มา แต่ผักตัวนี้เปื่อยง่ายจะใส่ที่หลัง แม่นาจะเอา ผักบุ้งใส่ด้วย เฮโด หยวนไปทำงานแล้ว ก็เลยเฮโดใส่เขา เข้างานดึก เข้าดึก งานที่นี่เขาก็มีกะ กะเช้ากับบ่าย กะดึก เอาผักบุ้งใส่ก่อน อยากกินแกงส้มผักบุ้งด้วย แกงไม่เยอะ แกงหม้อเล็กๆ จะลองชิมดู ใส่ผักลงไป เอาผักลงไป ผักสองกรัม ใส่ผักสองอย่างพอ ใส่ผักบุ้ง กับใส่ผักที่เพื่อนให้มา แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยกิน วันนี้ยังไม่กิน เพราะอิ่มแล้ว กินส้มตำถั่วไปอิ่ม พรุ่งนี้ก็จะทำไข่เจียวกินกับแกงส้ม แล้วก็มีปลาเค็มอยู่ เอามากินด้วยกัน จะหุงข้าวพรุ่งนี้ ไข่เจียวกินกับแกงส้มอร่อยมากๆ รอให้ก็ได้ เอาผักนี่ใส่ลงไปเลย ผักไม่ต้องเด็ด เพราะว่าต้นเขาไม่ใหญ่ ใส่ลงไป เขาก็ยุบ ใช้ช้อนกดลง ใช้ช้อนกดลงไปให้เขายุบ รอให้เขาเดือด แล้วค่อยมาชิมใหม่ ช้อนแม่นาเยอะแยะไปหมดยังไม่ล้างเดี๋ยวล้างทีเดียว ในเครื่องล้างแล้ว ยังไม่ล้าง ง่ายๆ สไตล์เรา เดี๋ยวไปทำงานแล้ว บ้านแม่นาไม่ได้เก็บเลยรกรก ถ้าไม่ได้อยู่บ้านจะรกดูสิ สามทุ่มครึ่งดูแสงตะวัน แสงตะวันเห็นไหม ยังสวยอยู่เลยแสงตะวัน แสงตะวันยามเย็น แสงตะวันยามเย็น ตะวันยังไม่ตกเลยดู อืมสวย ออกไปถ่ายก่อนไปดู ระหว่างรอแกงส้มเดือดออกมาดู ตะวันตะวัน อืมสวยไหมคะ ติดธงบ้านโน้นเขา ไม่ได้มุมเลยนี่ ตรงนี้ก็แล้วกันสวยเนาะ พระอาทิตย์มันตกดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่บ้านจะเคลียร์ตรงนี้ ปูให้ดูหน้าหน้า ไปล้างใหม่ จะล้างใหม่ ไม่น่าจะเป็นคนรอบคอบ ก่อนจะนอนจะขึ้นไปจะดูข้างล่างข้างบนว่าปิดฟืนปิดไฟอะไรเรียบร้อยไหมเพราะเป็นคนขี้ลืม เดือดแล้ว หน้าตรงหน้าต่าง วันนี้เข้าห้องน้ำไป ไม่รู้ว่าใครเพื่อนลูกชายหรือใครลูกชายถามลูกชายลูกชายบอกไม่ได้เปิด เล่นเปิดหน้าต่างห้องน้ำ เอาไว้ตกใจหมดเลยกำลัง ไอ้นี่อยู่กำลังห้องกำลังปวดฉี่อย่างแรง ที่ไปตัดระบาดระเบิดมา ก็ห้องน้ำไม่ได้มองอะไรนั่งได้ มองไปตรงหน้าต่าง อ้าว ใครเปิดหน้าต่างไว้ ตกใจมาเลย รีบไปปิดเลย แล้วก็ถามลูกชายออกมาจากห้องพอดีถาม ใครเปิดหน้าต่างห้องน้ำไว้เนี่ย โหย กลัวมากเลย เพราะว่าบ้านข้างๆ ก็มี ถ้าเราไม่เห็นนี่สงสัย ก็ต้องเปิดอย่างนี้ทั้งคืน อันตรายนะเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้สวีเดนอันตราย น่ากลัวมาก เพราะอพยพเข้ามากันเยอะ เก็บหงเก็บเห็ดเข้าป่าก็ต้องคอยระวัง นี่นะคะ แกงส้มของแม่นาก็ออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้ ชิมแล้ว ความเปรี้ยวของระบาระเบิดก็คงจะรอวันพรุ่งนี้ให้เปื่อย คงจะได้ความเปรี้ยวอีกนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ แกงส้มใส่ระบาระเบิด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย